มันควรจะเป็นจิตใจที่รู้จักรู้สึก สามารถควบคุมความรู้สึก ป้องกันไม่เกิดความรู้สึกประเภทตัวกูของกูขึ้นมาในจิตใจ มันก็เป็นจิตใจอันใหม่ เป็นจิตใจที่ว่างแล้วก็ว่างอยู่ได้จริง รักษาความเป็นประภัสสรไว้ได้ตลอดกาล กิเลสทั้งหลายไม่อาจจะครอบงำจิตใจชนิดนี้ได้อีก นี่มันต่างกับประภัสสรตามธรรมชาติ ซึ่งมันเปิดโอกาสให้กิเลสครอบงำได้ เดี๋ยวนี้ด้วยอำนาจของธรรมะ ที่ศึกษาและปฏิบัติจนถึงระดับสูงสุดแล้ว ก็ควบคุมความเป็นประภัสสรแห่งจิตใจไว้ได้ กิเลสไม่อาจจะครอบงำได้ความเป็นประภัสสรนั้นมันก็ถาวร นี่เป็นการบรรลุมรรคผลนิพพาน อย่างนี้ นี่คือหัวใจของพุทธศาสนามันมีเท่านี้ ว่าอย่าให้ไอ้ตัวกูของกูมันเกิดขึ้นมา ว่างหรือเดิมเดิมอยู่อย่างก่อนแต่ที่มันจะเกิดกิเลสตัณหา